สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตรกรรมแห่งโลกนี้ครับที่สําคัญประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่12ครับบ้านในไร่ตําบลบ้านซอ่องอําเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวนแห่งนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนหมอนทอง120ต้นอายุของเขานั้นนะครับ8ปีแล้วเจ้าของสวนเขานั้นจบด้านที่ปรึกษาวิศวกรรมแล้วก็กลับมาปลูกสวนแห่งนี้นะครับเมื่อปีสอพัรยเพราะบอกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในสวนที่ต้องการเป็นสวนอินทรีย์เ0 0เมื่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเจอ3ามเกลเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเมื่อตอนอายุทุเรียน7ปีนะ,นะครับเขาก็าใช้อินทรีย์เคมีมาตลอดก็ได้ผลผลิตมานะครับประมาณสัก3าตันนะครับแต่ว่าออกแค่40ต้นนะครับ ปีนี้ครับทุเรียนอายุ8ปีมาทำใบตอนเดือนพฤศจิกายน2567ใบที่2แล้วเขาพบว่าโอ้โหทุเรียนของเขาเปลี่ยนแปลงไปมากมายประกอบไปด้วยเรื่องของใบก็ดีขึ้นดอกก็เต็มผลก็มา120ต้นออกดอกทุกต้นนะครับที่สำคัญออกดอกแล้วได้ผลผลิตที่ดีด้วยสวยงามสมใจนึกนะครับ ได้มาปีนี้เขาคาดการไว้ถึง9ตันด้วยกันจากการที่มาใช้สามกละเบื้องแพนนวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านแรกเจ้าของสวนแนะนําตัวได้ครับครับผมชัชวานเอชารัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อต้อมครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อมครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรียนเชิญครับครับสวัสดีครับผมสุดนิพนธ์บุญเกลียงครับพี่พลครับพี่พลครับ เหตอุอนใดถึงพาผมมาดูสวนของพี่ต้อมครับครับเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูมาจันแล้วนะครับไปประทรับใจคือต้นทุเรียนตอบโจทย์กับผันธภ์ณฑนนะครับมันดีทุกอย่างนะครับผลก็ดีใบก็ดีสภาพดินก็ดีนะครับดังนั้นพี่ต้อมครับในฐานะที่พี่ต้อมเป็นเจ้าของสวนก่อนที่จะมาประกอบสัมมาอาชีวะด้านเป็นเกษตรกรเนี่ยครับตอนนั้นไปประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับอ,อ๋อผมผมจบ กิจกอนเครื่องกลแล้วก็ทำงานในด้านก่อสร้างมาตลอดตั้งแต่ปี3738แล้วก็ในอยู่ในเรื่องของที่ปรึกษามาตลอดอแล้วก็ล่าสุดผมจบที่พัทยาเหนือปี60ศูนย์พอจบไซยงานผมก็กลับบ้านเลยหมายความว่าเราเลิกงานที่ไซยงานถูกไหมครับครับตอนนั้นก่อสร้างลาลา,ลาออกมาเลยเหตุอะไรถึงทําให้เราลาออกครับคือรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วเราจะมาอยู่ กลับธรรมชาติกลับมาอยู่บ้านแล้วก็พ่อก็ไม่มีแล้วตอนนั้นแล้วก็ไม่มีใครสืบสารต่ออ๋อคุณพ่อทำสวนทุเรียนมาก่อนพ่อก็ทำอยู่ข้างบ้านนะตรงนี้มาก่อนเป็นสวนยางพาราอ๋อครับผมแล้วตอนนี้ที่เราเริ่มปลูกครั้งแรกนั้นเราคิดว่าเรามีความรู้ด้านทุเรียนขนาดไหนครับคือความรู้ก็เคยเห็นพ่อก็ทำมาก่อนตอนที่เราเล็กๆเด็กๆอะ่ะ พอ่อแกก็ทําสวนมาตลอดเรียกว่าความรู้นั่นมันก็ฝังอยู่ในหัวใจของเราครับผว่าอยากจะทําแบบนั้นนะครับ,รบตอนนั้นพี่ต้อมทําอย่างไรครับถึงทําให้สวนของเราเริ่มต้นด้วยการปลูกแล้วบารุงดูแลรักษาอย่างไรที่เรียกว่าธรรมชาติครับ คือผมจะไม่เน้นเคมีครับอะไรที่เป็นธรรมชาติก็เอามาใช้หมดเริ่มต้นที่ผมปลูกนะตอนที่ขุดหลุมอะ่ะผมลองท้องด้วยขี้วัวหนึ่งกระสอบบ,บางคนก็ว่าใส่ขี้วัวแล้วทุเรียนตายเนี่ยก็ผมไม่มีตายสักต้นหนึ่งพอเริ่มมีผลผลิตอะไรก็มันออกมาดีไหมครับต้นของเราดูแลแล้วมาสวยงามอย่างไรบ้างก็น,น,นี่แหละก็ประมาณนี้เลยะะเพราะว่าที่ทำม,มาผมก็ทาอยู่คนเดียว<อ>ก็ดูแลคนเดียวแต่งคนเดียวฉีดยาก็ฉีดคนเดียวเ<อ>มื่อก่อนมัน เราฉีดน้อยไงเพราะเราก็ไม่ค่อยเน้นเคมีเอ็นมีใบเป็นเป็นโลเราก็ฉีด oh. ประมาณนั้นก็ไปผมไม่ค่อยรู้จักเรื่องยาหรอกผมไปที่ร้านขายยาไปถึงก็บอกว่าเนี่ยใบเป็นแบบนี้เขาก็จัดมาให้มผมก็มาฉีดได้ผลผลิตครั้งแรกตอนอายุเขากี่ปีครับ6ปีก็ได้แล้วนะแต่ว่าได้ได้ไม่เยอะ oh. เป็นเป็นไม่กี่ต้น oh. ต้นต้นที่สมบูรณ์มันก็เป็นพอปีที่7ก็เป็นประมาณสักสามสี่สิบต้น จาก120ต้นนี่นะเป็นประมาณ40ต้นถูกไหมครับ40ต้นต้นตอนนั้นนะครับเราก็บํารุงดูแลด้วยอินทรีย์เคมีด้วยใช่ครับรวมกันทั้งอินรียทั้งเคมีถูกไหมครับแล้วตอนนั้นได้ผลผลิตมาสักเท่าไหร่ครับตอนอายุเปีอปีก็ประมาณนั้นก็ประมาณ3ตันได้3ตัน3ตันออก40ต้นได้มาสามตันครับผลผลิตดูแล้วดีใจขนาดไหนครับก็ตอนนั้นราคาก็ไม่ต่ำกว่าร้อยก็ก็โอเคอยู่ ดีใจแล้วดีใจแล้วโอโ้โหผลผลิตของเราเรื่องโรคเรื่องมแมลงอะไรก็ไม่ลบกวนมากก็พอมีบ้างพอมีบ้างครับผมก็ดูแลกันมาดูแลแล้วมารู้จักกับพี่พลเนี่ยพี่พลเขาแนะนําอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของสามเกลือวัลแพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นี่ครับพอดีพี่พลแกเข้ามาที่บ้านแกก็บ,บอกว่าเอ้ยลองใช้ตัวนี้ดูว่ามันเป็นอินฟี พอคาว่าอินซีเนี่ยผมก็โอเคเลยอะ่ะเพราะผมเน้นมาทางนี้อยู่แล้วก็อลองใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมเริ่มทําตอนที่ใบใบสองอะ่ะพอมาเจอตัวนี้ผมก็เลื่อนไหนครับใบ2ตอนนั้นอะ่ะประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละครับอ๋อก็ใช้สูตรใหม่มาเลยครับผมตั้งแต่นั้น<ช>ทําใบสอ,ใสองตัวนี้มาตลอดแล้วหญิงเกษตรได้ใช้ร่วมไหมครับหญิงเกษตรก็เป็นเป็นปุ๋ยทางดินเราก็ใส่ร่วมกัน เขาใส่ร่วมกันมาด้วยเลยครับตอนนั้นเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากที่เราเคยทําแบบเดิมๆมา้งครับที่เห็นก็คือใบอ่ะใบจะดีมากใบสวยใบยดําใบเป็นมันทอตอนเป็นดอกละครับตอนเป็นดอกนี้ออกมาเยอะมากเลยตอนเป็นดอก แต่ว่ามาเจอภาวะตอนที่ฝนตกหนักม<อ>ันก็มีร่วงบ้างร่วงบ้างแต่ก็เหลือคือธรรมชาติเหลือดอกไว้ให้เราได้ชยชมกับครับนี่ดอกที่เหลือตามที่เห็นนี่แหละก็ตามเป็นผลนี่นะครับผมแล้วพอเป็นผลเนี่ยลักษณะผลเนี่ยที่ดูตามที่เราเห็นเนี่ยครับแต่ละต้นเนี่ยมันออกมาทั้งหมดมันออกมาทั้งกี่ต้นครับออทุกต้นเลยครับเป็นทุกต้นเลยทุกต้นเลยครับนี่อายุ8ปีเป็นทุกต้นเลยครับเราให้ผลสักกี่ผลต่อต้นครับเนี่ยนี่ที่ผมเฉลี่ยก็ประมาณ 30- ถึง40ต่อต้น Oh. แต่บางต้นก็70หน้านะที่ผมเคยนับมีต้น70ด้วยครับแต่เราเฉลี่ยแล,แล้วเราเฉลี่ยแล้วประมาณ40ผลต่อต้นครับผมแล้วออกทั้งหมด120ต้นครับแล้วลักษณะของผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ2อสวันที่ผ่านมานะพ่อขาซื้อทุเรียนอ่ะเขาเคยเข้ามาดูเขาบอกว่าผลสวยมากพื้นสวยภูขึ้นดีหนามเขียว แล้วก็โู้ไม่ใหญ่มากไม่จัมโบ้เหมอสำหรับลงกลองเรียกว่าได้เกรดเลยนะ A B ก็ว่าได้ได้ครับ<ด>ประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้ครับถือว่านี่ทําให้เรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้วกับอินทรีที่เราตั้งไว้กับหัวใจของเรารถูกไหมครับครับ แล้วอย่างนี้ครับรสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไงครับโดยธรรมาชาติของเขาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าน้ำเขียวนี้รสชาติมันจะอร่อยออมันบ่งบอกนั่นแต่เป็นหนามเลยครับแล้วอันนี้เปลือกบางด้วยนะครับที่เราได้ตัดลงมาดูบางส่วนแล้วครับไอ้อที่มันที่มันลูล,ลูที่เป็นหนอนมันหล่นมาล่นหล่นมาใส่ลูกอื่นแล้วมันล่วงมาครับก็เอามาผ่าดูเปลือกบางมากโอ,อ้ก็นี่หนามบ่งบอกทุกเรื่องเลยครับว่าเปลือกบางรสชาติก็จะดีนะครับแล้วที่สําคัญครับ ออกทั้งหมด120ต้นถ้าต้นละ40ผลเนี่ยนะครับเฉลี่ยปีก่อนนี้เราได้มา3ตันถูกไหมครับครับตอนนั้นเราได้เงินมากี่แสนกันครับประมาณ2องแสนกับสามแสนบาทเพราะตอนนั้นราคาแพงใช่ครับปีนี้ราคาทุเรียนเป็นไงครับยังอยู่ประมาณ100อยู่100อยู่ก็ถือว่าโอกาสเนี่ยดีมากแต่ปีนี้เราดีใจไหมครับที่มันขึ้นมาจาก3ามสามตันปีนี้9ตันปีนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าส0ตัน สิบตันนะโอ้สิตันเลยเหรอเตัน10ตันนี่เหรอเาตันสิบตันนะโอ้โหปีนี้เลยเก้าตันสิตันเลยนะครับครับให้เห็นว่าพลังของอินทรีย์ที่ร่วมกันในการที่ดูแลรักษาต้นทําให้ผลผลิตของเรามาถึงขนาดนี้เมื่อก่อนน่ะเราใช้ด้านของ เคมีร่วมกับอินทรีย์นะครับแล้วก็ใช้ไปตามที่ร้านเขาบอกมาถูกไหมครับใช่ครับร้านบอกมาเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นมันยุ่งยากไหมครับตอนนั้นยุ่งยากไหมยุ่งยากมากครับเพราะตอนนี้ผมซื้อมาเป็นลังเลยโอ้ไอ้ตอนที่อยู่ตอนนั้นแะนะไม่ไม่ตอนนี้ตอนที่ใช้วัวแพะอ๋ออันนี้ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากมันง่ายไหมครับใช้ง่ายไหมใช้ง่ายครับก็สองหนึ่งน้ำหนึ่งพันลิตรครับใส่ทีเดียวเลยอ๋อแต่ถ้าสมัยก่อนตอนที่เป็นเคมีนั้นราตอนตองมาตวงตองมาตวงอยู่ วุ่นวายไปหมดครับใช้หลายอย่างใช้หลายอย่างใช้หลายตัวอ๋อถ้าใช้หลายอย่างนี้ยเขาเรียกว่าความยุ่งยากถูกไหมครับใช่ครับแล้วคนที่มาทําการเกษตรยุคใหม่ๆเนี่ยก็อยากต้องการความสะดวกสบายใช่แล้วก็เราเซฟของตัวเองด้วยไงเพราะนี่มันเป็นอินทรีย์อ๋อคือร่างกายเราไม่ต้องไปเพราะว่าเราฉีดเองทําเองครับเราก็เซฟร่างกายของเราไปด้วยเซฟไปในตัวครับครับโอ้โหนอกจากเซฟไปในตัวแล้วด้านต้นทุนเราเซฟไหมครับเซฟครับ เพราะว่าเราฉีดเองหมดฉีดเองหมดทำเองทําเองครับแล้วราคาของก็ราคานี้ก็ไม่แพงมากลิตรละบาทอ้อนี่คํานวณเสร็จเลยนะครับว่าลิตรละบาทครับแตกต่างกับเมื่อก่อนเลยนะครับครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับถึงมาบอกสรุปว่าลิตรละบาทเองก็ก็เนี่ยละก็ซองซองหนึ่งประมาณนี้่หละประมาณหนึ่งหนึ่งพันบาทก็ลิตรละบาทก็ลิตรละบาทครับออหนึ่งพันลิตรก็เท่ากับลิลละบาทครับก็ได้ประโยชน์เราใช้ ซองนี้ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับใช่ครับร้อยยีต้นนี่นะครับคู่หูเนี่ยโอ้โหแล้วทางดินเนี่ยเราใส่กี่กิโลครับทางทางดินก็ประมาณ2กิโลถึง2กิโลครึ่งต่อกี่วันครับเดือนละครั้ง30วันครั้งครับก็ให้เห็นผลผลิตอย่างนี้ใช่ครับดังนั้นต้นทุนถ้าเราโดยสรุปว่าเมื่อก่อนเราใช้ร้อยบาทปัจจุบันนี้เราใช้ไปสักเท่าไหร่ครับผมคิดว่าสัก7 0 70บาทครับ ก็ลดลงไป30%มสิบเปอร์เซ็นต์ใชถูกไหมครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาสําหรับนักการเกษตรที่เรียกว่ากลับมายังบ้านเกิดมังนอนเพื่อมาดูแลความสุขส่วนตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเคมีนะครับอยากอยู่แบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยากจะบอกเพื่อนพร้องที่เขากําลังเป็นแบบเราอยากกลับมาสู่ธรรมชาติอยากเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างไรครับพี่ต้อมเรียงเชนครับก็ถ้าสนใจทางอินทรีย์ก็ตัวนี้แหละครับดีที่สุดแล้วที่ผมลองใช้มา ผมบอกก่อนผมก็ลองมาเหมือนกันแต่พอม,มาเจตัวเนี้มันง่ายสะดวกต้นทุเรียนก็ไม่ป่วยนะครับสรุปได้ใจความแล้วก็หนักแน่นตามคนที่ใช้ชีวิตมากับเมืองหลวงมากับสิ่งที่เรียกว่าเมืองใหญ่ๆแล้วก็กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมาพัฒนาความเป็นอินทรีย์นะครับในฐานะที่ปรึกษาปลิตภัณฑ์ครับพี่พลอยากจะบอกอะไร,รเพื่อนพ้องน้องพี่นักการเกษตรรุ่นใหม่ๆบ้างครับขอฝาก เกษตรกร,กรลุกใหม่นะครับขอแค่ลองเปิดใจใช้ชุดคู่หูหมหัศจรรย์น,นะครับและท่านจะประทับใจแล้วก็ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคครับและนี่ครับคืออีกหนึ่งต้นแบบของการเกษตรแบบยั่งยืนที่เรียกกันว่ายั่งยืนทั้งสุขภาพยั่งยืนทั้งไรายได้ที่สําคัญครับยั่งยืนต่อความสุขที่จะมีใบบัตรปลายของชีวิต ที่เก็บสะสมเงินทองไว้อย่างเต็มที่ความสุขเหล่านี้ครับมีได้กับทุกครัวเรือนที่ประกอบสมาชีพด้านการเกษตรครับขอทุกท่านนั้นใช้ความยั่งยืนอย่างนี้ต่อสู้กับความยั่งยืนด้วยการไม่ใช้เคมีมากเกินไปนักสําหรับสวนเกษตรของเราขอความสุขนี้ยั่งยืนต่อไปกับนักการเกษตรทั่วประเทศกับ3ามเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นะครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ